แล้วก็มาถึงสูตรของเกณฑ์ของซิมสันแล้วนะคะ ถ้าเราพิจารณาฟังก์ชันพหุนามดีกรี 2 px เนี่ยเท่ากับ c 0บวก c 1 x บวก c 2กำลัง 2 ที่ผ่านจุด x 0 y 0ผ่านจุด x 1 y 1แล้วก็ผ่านจุด x 2 y 2นะคะ พิจารณาการหาพื้นที่ใต้กราฟ y เท่ากับ px โดยที่ x อยู่ในช่วงปิด x 0ถึง x 2เราต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ โดยการอินทิเกรตก็จะได้ว่า พื้นที่ที่ต้องการหรือพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยก็คืออินทิเกรต px เทียบกับ x ตั้งแต่ x 0ถึง x 2เท่ากับการอินทิเกรต c 0บวก c 1 x บวก c 2 x กำลัง 2เทียบกับ x ตั้งแต่ x 0ถึง x 2จากนั้นเราก็อินทิเกรตปกตินะคะ ก็ c 0ก็จะได้เป็น แล้วก็บวกด้วย c 2ส่วน 3 คูณกับ x 2กำลัง 3ลบ x 0กำลัง 3และพิจารณานะคะว่าระหว่าง x 0ถึง x 1เนี่ย มันมีช่วงที่ห่างกันคือ h ช่วงที่ห่างกันคือ h เพราะฉะนั้นเราจะเขียน x 2กับ x 0เนี่ยให้อยู่ในรูปของ x 1ทั้งหมด จาก x 2มันก็จะกลายเป็น x 1บวก h จาก x 0ก็จะกลายเป็น x 1ลบ h จากนั้นเราก็เปลี่ยนทั้งหมดให้อยู่ในรูปของ x 1ค่ะ จากนั้นกระจายพจน์ที่เป็นกำลังสองและกำลังสามก็จะได้ผลตามนี้ ด้วยกฎและคุณสมบัติทางคณิตศาสตร์นะคะ จะทำให้ได้ตรงนี้ สังเกตดูนะคะว่า c 0บวก c 1 x 0บวก c 2 x 0กำลังสองเนี่ย มันก็คือค่าของ y 0นั่นเอง และตรงนี้ก็จะเป็นค่าของ y 1และก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่าของ y 2ดังนั้นท้ายก็จะได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของ px เนี่ย หรือ อินทิเกรต px เทียบกับ x ตั้งแต่ x 0ถึง x 2จะเท่ากับ h ส่วน 3 คูณกับ y 0บวก 4y 1บวกกับ y 2นะคะ ซึ่ง h เนี่ยก็จะเท่ากับ x 2ลบ x 0ส่วน 2 นั่นเอง ดังนั้นพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ก็จะมีค่า h ส่วน 3 คูณ y 0บวก 4y 1บวก y 2จะเห็นได้ว่านะคะ การหาค่าพื้นที่ใต้กราฟโดยใช้เกณฑ์ของซิมสันเนี่ย เราสามารถคำนวณได้โดยง่าย แล้วก็ไม่ต้องทราบค่าของ c 0 c 1 c 2ก็คือเราไม่ต้องทราบหน้าตาของฟังก์ชัน px เลยก็ได้ เราก็สามารถหาค่าพื้นที่ใต้กราฟจากค่าของ yi เมื่อ i เท่ากับ 0 1 2 ดังรูปนี้นะคะ ต่อไปเรามาพิจารณารูปแบบทั่วไปของเกณฑ์ของซิมสัน เราลองพิจารณาฟังก์ชันที่มีโดเมนครอบคลุมช่วงปิด AB ให้เป็นฟังก์ชัน f นะคะ ครอบคลุมช่วงปิด AB จากนั้นเราแบ่ง AB ออกเป็น n ช่วงย่อย ในที่นี้จะแบ่งออกเป็น 6 ช่วงย่อยก็แล้วกันนะคะ โดยให้ a เนี่ยเท่ากับ x 0 แล้วก็ b เท่ากับ xn พิจารณาช่วงปิด x 0ถึง x 2